ว้ายสบายดีพี่น้องสบายดีคนสวยเอิงบ่าวใจสดข้าวปุ้นพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เดี๋ยวคุณของกันพี่น้อง
ว่าสิออกไปถ่ายคลิปเขาเจ้าเดินสายไฟพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ออกไปเลย บ่มีไผเอายูกิน้อยพี่น้อง เพิ่นบ่ทันนอนแล้วบ่อยากให้เพิ่นออกไปนำ
เออจางเลย
น้าข้าวปุ้นจางบ่
อืม
จางแฮงบ่เอ้ย โถ่
ลำโพงแตก
ของเจ้านะอัดเสียงเอาติ
โอ้ย โอ้ย ดูเลย โอ้ย
พี่น้อง พ่อใหญ่พามเมื่อยแฮงพ่อใหญ่พามนอน เอาองุ่นไปป้อน
มีเตียนรักเจ็ดเลยเนาะ โอ้หลายผมจะกิน
หึ พอต้องแย่งกันอยู่หาตะวะ
อืม
ซื้อเส้นข้าวปุ้นมานำบ่ทันพี่น้องเอ้ย สร้างก็กินข้าวแล้วแล้วเขาเจ้าก็สิฟ้าวเฮ็ด
มันสองโมงเราก็บ่นอน หืม
บอกพ่อแม่ว่าโพดว่าสิหาก็สิบสองโมงกว่า
มาใช้กระเบื้องแล้วครับลูก
บ่ มาแม่ลูก
อืม
จ้ามา
อย่าเล่นอย่าเล่น
โอ้ย
เอาอย่าง มา กินมัน กินมัน
อย่ามาแนม
ไม่ให้แล้ว
เมื่อในเฮือนน่ะโหกเบิดเลยนะ
ฮะ ไม่ให้ด่าว่านั่งลงนั่งลงนั่งงามเขาจะให้
เบิ่ง มันสิลุกไปบ่
นั่งงาม เอาเขาสิจี้นะเขาสิจี้นะ
ลุกไปไหม
นั่ง นั่งลงนั่งลงนั่งลง
โอ้ยขวบมาเลยโอ้ย โอ้ เบิ่งยูกิหน่อยกินนั่นข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง เว้ยเว้ยมีป้อนนะ ยายาจะเห็ดบ่เป็นนะ ข้างล่างจะเป็นเที่ยวหกนะจังน้อยหนึ่งเด้อพี่น้อง หกไม่ยังสิ หกน้ำบอดนั้น มือคล้องพี่น้อง
นี่ไง
เอาบ่แม่แม่แม่นี่อันอยู่ข้างนี่ ลุงสวยจะมาหกแท้มันหกบนเดียวเนี่ย อืม มาลุงสวย อืมฮะ ทำไมก่อนนะ ห้ำมากินมาห้ำ
ไม่อยาก
มันจะมากินถ่ายคลิปแล้วน้องบอก ไปกินน้องเก่าดี เจ็บป่ะ
กินบ่
กินแล้วกองละหมากสั่ง
แซ่บบ่อีร้อยล้างมือก่อน
เอาเลย เพชรอีกได้ไหมพี่น้องเลย เราว่าพริกบัวเพชร อะไรแบบเพชร กินน้ำปะลูก ทำห้ามบีบน้ำให้น้องติดต่อกันลูก บีบให้น้องเนี่ย
นี่ยังไง
นี่ ทำไม ทำไมเด้อ
ลืมล้างกระปุกเลย
ลูกกูเลยหน่อยหันมา
บุกแจว เมื่อเขามาเขาก็กิน เดี๋ยวมันทันกินบ่
ไป
ใจ
มันกินอะไรที่สวยนะ
เดี๋ยวเห็นถูก คือพ่นมาหุงนี่คือปักจ่อ
โอ้โหในปากสอง อุมาพูดมาหูบอบอลพ่อมาหู อุดมไซ เป็นไงเห็นมั้ย
อืม เนาะ นั่นอีก มันกระดอนนี่เหรอ คือคนละบ่อน
คนละบอล
อืม ไม่ร้ายบ่อนบ่บีบกระปุ้น
อยู่บนปั๊มน้ำมันน่ะเด้ เฉียนเฉียนมันก็ต่างกันบ่
อือฮะ เหมือนป้ามันก็
ยูกิน้อยเก่งได้พี่น้องเอ้ยกินเพชรก็ได้ได้พี่น้องเอ้ยอย่ายิบอย่ายิบพี่เอาตัวไม่แม่เถอะ อืม เขากินอยู่ในปีอ่ะ
กู
ฮะ นี่บีบน้ำให้น้องมันน่ะนะไปขวักนะฮะ
นะ มาพี่ มาพี่เราขึ้นไปมันเปื้อนมันเปื้อน
อยู่นนชมบูรณ์ปุ๊บ
อืม
อืม เขาพูดนนชมบูรณ์
นี่
ข้าวหมักเสร็จมัน
มัน
แล้ว
มันแล้วผลบ่ เขาตี หัวกระปุ่นละอ่อนเขาตีแล้ว แบบเป็นอย่างกระปุ่นมันก็แล้ว มันใช้จะบัก บักเลย
เอาหลดช่องคำ
เออบ่เฮ้ย
หลดช่องคันนะ ให้ขับมาคันหนึ่งค่ะ
บอกใจรถข้างหน้าบ่เห็น เด็ก มาเด้อฮะ เด็ก ยังบ่เอาคันหน้าเขาก่อนบ่โตบ่ออกบ่เข้าน่ะ เพราะมันไปเสียอะไร มันไปเสียมันก็ มันเสียแต่นะมันก็มา
คุณต้องคุณเพื่อมา
ต้องมีงานเนอะ
หามหามมาพี่ดูหาม มาผักกล้องให้แม่ช่วยนะ
ช่องขีดตัวช่องขีด
สบายดีเด้อพี่น้อง